เออ โอ้ยขนส่งแล้ว We Do it มารวมตัวกัน
เป็นการรวมตัว
นี่ก็สิบปีนะที่เราไม่ได้เจอกัน
นี่ก็เจอหน้าแทบทุกคืนนะ <laughs> นั่งกินเหล้า จำนั่งครับ
มีเด็กเสิร์ฟมีเด็กเสิร์ฟ
ผู้ชายสี่คนผู้หญิงหนึ่งคนผู้เสียอะไร ประมาณกันดิ
เอาไปเลยหนึ่งหนึ่งประโยคหรืออันนี้ไปเลย มึงนี่มันไร้กาจนักนะ
ไม่ ดูแลไงดูแล
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับอ่ามากับ We Do It พยักหน้า
ค่อนข้างเหนื่อย
อ๋อเหนื่อยเนาะ
เราได้สนุกค่ะ
ไว้ทริปหน้าก็คงมา มาไหม
ทริปหน้าดูก่อนดูก่อน
<laughs>
อาจจะติดงาน
โอ้ย น้องไม่พูดแต่ว่าน้องก็กลัวแล้วตอนนี้
วันนี้เหล่าชาวแก๊ง We Do It จะไปตะลุยกันที่บ้านป้าพวงโฮมสเตย์กาญจนบุรีนะครับ การเดินทางก็ไม่ยากครับ เปิด จี พี เอส Map เลย ก็จะมีบ้านป้าพวงโฮมสเตย์ขึ้นเลยนะครับสำหรับใครที่จะไปก็ลองสอบถามทางเพจ หรือโทรสอบถามข้อมูลกันด้วยนะครับ ที่นี่เนี่ยเขามีโปรโมชั่นตลอดเลย บ้านป้าพวงโฮมสเตย์ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ โซนนั้นเป็นโซนของแหล่งท่องเที่ยวและที่พักมากมาย เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติ แต่ก็ชอบความสะดวกสบายแบบผม แต่เหตุผลที่ผมมาที่บ้านป้าพวงโฮมสเตย์ เพราะที่นี่มีบางอย่างที่ดึงดูดผู้คน ทั้งหน้าใหม่และเก่า ให้หวนคำนึงนึกถึงและอยากกลับมาสัมผัส ความสวยงาม ความสงบ และความเป็นกันเองของเจ้าของบ้าน บ้านป้าพวงโฮมสเตย์มีที่พักแบบเต็นท์กระโจมติดแอร์ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับ สองท่าน และมีกิจกรรมให้เล่นมากมาย ทั้งพายเรือ ล่องแพ และยังมีอาหารเช้าให้ฟรี และบริการน้ำแข็งฟรีตลอดทั้งคืน หลังจากที่เล่นกิจกรรมทางน้ำกันเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาพักผ่อนเพื่อรอรับประทานอาหารเย็น ในวันที่ผมไป ก็ได้น้องเจ้าของบ้านช่วยดูแลและ entertain กันอย่างสนุกสนานเลยครับ สำหรับช่วงอาหารเย็น ผมสั่งชุดหมูกระทะชุดใหญ่มา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และน้องๆเจ้าบ้านก็สั่งมาอีกชุดหนึ่ง เราได้นั่งรับประทานอาหารร่วมโต๊ะกันแบบพี่น้อง เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จริงๆนะครับ แบบนี้
ยา ดี เบิ่งสิเฮ็ดเอง
เจ้าคือให้ให้
บ่มือนี้อ้ายเป็นตาให้อีหลีบ่
หลังจากรับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว เราก็ไปนั่งร่วมวงสังสรรค์กัน คืนนั้นเป็นคืนที่คนแปลกหน้ามาเจอกัน แล้วก็คุยกันอย่างสนุกสนานจริงๆครับ
อยากอาบน้ำอ่ะเดินเข้าไปห้องน้ำชิดสบู่หมดเย็ดแม่เอาเป็นไปได้ยังไงอ่ะแบบ
เออ ไม่ไม่ไม่แล้วทำไงต่อ
แล้วคราวนี้เราแบบไอ้สบู่หมดไอ้เหี้ยแม่งเป็นไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ยเออเราก็เลยแบบ
สมมุติหมด
ก็เลยเอาสบู่สูวีเอาสบู่สูบู
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่จริงเนี่ยเอาเรื่องจริงจักรยาน
เออจักรยาน
ผมก็เลยไอ้เหี้ยสบู่หมดแม่งต้องมาซื้อสบู่ว่ะ
ก็เลยไปซื้อสบู่ถูด้วย
คราวนี้ผมเดินไป
จักรยานนี่กี่ล้อเนี่ยเดี๋ยวจักรยานกี่ล้อ
แล้ว
ขี่กับอันนี้จักรยานสีอะไร
สีแดง
อ๋อ
สีแดง
ล้อนี่แบบล้อโลเลยล้อเลด
อุ้ยล้อใหญ่
เดี๋ยว
แล้วแล้วใส่แม็ก
ต่อใหญ่
ไปไหนอะไปไหน
ป่ะ
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นไหนเจอไหน
ใส่แม็กไหมพี่ใส่แม็กไหม
เจอผู้หญิงเจอผู้หญิง
เจอผู้หญิงเหรอที่ไหนผู้หญิง
เจอผู้หญิงผมยาวผมสั้น
ผมสั้นดิ
ที่ไหน
ชื่อเจ๊อ้อย
เจ๊หวาน
เจียวหวานด้วยเหี้ย
บ้านอยู่ข้างซอยสี่
บ้านอยู่ข้างซอยห้า มาเรื่อย
โอ้ไม่ยอมด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็ขยี้ไอ้นี่ก็ไม่ยอม ไอ้นี่ก็ดักไอ้นี่ก็แถ
คราวเนี้ย คราวนี้ผมผมคิดแล้วไอ้เหี้ยแม่งสบู่หมดกูต้องปั่นจักรยานมาซื้อดีกว่า ผมปั่นจักรยานอยู่
อ่า
อ่าฮะ
มันจะผมลง
เจอหมา
ห้องห้อง ผมเดินไปแล้วก็หยิบสบู่แล้วผม
อ่ะ
อ่าฮะ
ก็เดินไปแล้วก็ให้แม่ค้าแม่ค้าเขาถาม เท่าไหร่คะผมก็บอก เอาน้ำแข็งสอถูด้วยนะผมอยากกินน้ำแข็งสอถู เยี่ยมไม่หาว
นั่งนั่งเถอะพี่นั่งเถอะ
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้
ไอ้เสือไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไม่รักษาเลย
ไม่
หลังจากค่ำคืนที่สนุกสนานจบไป ตื่นมาอีกทีก็ หมดไปสามลังครับ <laughs> อาหารเช้าก็เป็นข้าวต้มครับ สดร้อนๆจะได้ส่างเมา ขอบคุณสถานที่ บ้านป้าพวงโฮมสเตย์ครับ ไว้พบกันใหม่